สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดักปลา สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของผมเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้ไปไหนครับ ก็เลยทำคลิปเล่นๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไป ดักปลา ไปเอาปลาที่ทุ่งนานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนาของผมเองนะครับ ก็คือช่วงนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ ไม่ค่อยได้ไปเที่ยว ครับก็เลย อ่าอยู่ที่บ้าน หาอะไรทำไปวันๆนะครับ แต่วันนี้เช่นเคยครับ อยู่ที่ทุ่งนาของผมเอง ฝนตก ตอนนี้นะครับ ฝนตก ก็เลยพาจะพาทุกคนไป เอ้ย แป๊บนึงครับ หมวก เพราะลมมันมันแรงนะครับ โอ้โห ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้แหละ จะพาทุกคนไป เอาปลานะครับ อยู่ที่ ลี ลีภาษาอีสานก็คือ ที่ดักปลานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่นาของผมนะครับ นะ ก็ บรรยากาศดีนะครับตอนเย็น เป็นข้าวแถวนี้นี่จะเป็น ข้าวที่เขา อ่า ก็โทษทีนะครับ ที่เขาใช้ใช้ดำนะครับ ปักดำนา ผมว่าผมเห็นอะไรละกลางทาง ฝั่งนั้นนะครับ ขุดหยังเนาะ ขุดอีหยัง ขุดอีหยัง ตอนนี้ครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเอาปลาที่หลีนะครับ เรามาเจอเอ่อ พี่ๆน้องๆนะครับกำลัง หาไส้เดือนนะครับ อันนี้เข้าไปเห็นยังนะครับ
ใส่เบ็ด
นี่ ผมก็รู้แหละผมก็ถามไปเรื่อยนะครับก็ เผื่อคุณผู้ชมไม่รู้นะครับ อันนี้ก็จะเอาไปใส่เบ็ดนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นไส้เดือนตามท้องไร่ท้องนานะ นี่ นี่ปลาบ่แถวนี้ ใส่ใส่เบียร์ด้วยนะ อาร์ต
ที่เดือนเบิดเพื่อมาพูด
อาร์ตคุณผู้ชมครับ ปลา นะครับ ปลาเหลียงบ้าง
อืม หมอกแต่สาน้ำเนี่ยสองตัว
ปลาเหลียงพญศรี นะครับ
ลูกหน้าของคันใหญ่ปานใด
อืม สงสัยจะเป็นปลาเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่เบ็ดได้เลยนะครับ ไปหายามดีก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราจะไป ยามดีกันนะครับ โอ้อากาศหนาว ฝั่งนั้นนะครับ อากาศหนาวมากครับ ตรงนี้จะเป็นสระน้ำ สระน้ำผมเอง <laughs> ของผมทั้งนั้นนะครับแถวนี้ ตรงนี้ครับ ทุกคน ตรงตรงนั้นครับ เป็น ลี ฟังไว้นี่ก่อน มันใส่ได้ไหม ตรงนั้นนะครับเขาเรียกลี ภาษาอีสานก็เป็นหลีนะครับ เดี๋ยวจะพามาดู อ่าตรงนี้ไง นะครับทุกคน ผมว่ากล้องกล้องผมมันมัว ตรงนี้ ปลาก็จะไหลนะครับ โอ้ยปลา ไหลไปตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปยาม ยามลี <laughs> อหย่างวะ นี่ นี่ ภาษาไทยไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรครับผมก็ไม่ ค่อย จะ คล่องภาษาไทยเท่าไหร่ นี่ครับ ผมว่าเดี๋ยว มีไหมปลา มีไหมครับ ผมว่าคนอีสานทุกคนคงรู้แหละว่าหลีคืออะไร เฮ้ยงู เฮ้ยทุกคนมีงูด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  มันมีงูด้วยป่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเห็นงูไหมทุกคน โอ้ยเสียเอ้ย งูกินหมดละ <laughs> โอ้ย เห็นงูป่ะครับ งูตัวใหญ่ๆหนึ่งเพื่อน โอ้ย แห้วครับงานนี้ ไป ไปเอางูออกก่อน ไปไปแล้วครับไปแล้วนู่นไปแล้ว หมดครับเศษงู เหลือกับปูอยู่ตัวเดียว ตัวนี้ ปล่อยมันไป <laughs> โอ้ยทุกคน ไม่ได้สักตัวงูกินหมดละ ท้องแน่นมาก แห้วครับ วันนี้แห้วแห้วแห้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มัดก่อน ผมว่าผมจะให้ทุกคนได้ดู ปลาซะหน่อย อดครับงานนี้ ตรงนี้ก็จะเห็นนี่ นี่ปลา นี่ทุกคน คือ มันไม่ลงไปที่ที่เราดักไว้ครับ เพราะน้ำมันไม่ถึง เดี๋ยวหาอะไรมา ช้อนมาอะไรไอตักเอานะครับ นี่ลี อดครับ ไม่ได้อะไร งูกินหมดละ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ข้างบนนะ คือวันนี้เราก็ แห้ว คือที่ทุ่งนาของเรานี่ก็จะมี เขาเรียกว่าครอบครัว มีลม ดูสิฝน คือฝนมันตกมาสองสามวันแล้วครับ ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด เขาบอกว่ามันเป็นเป็นอ่า พายุ depression อะไรนะเจิมปากเจิมปากา เจิมปากาครับ เข้าอุบลราชธานี เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเป็นว่า จะมีอะไรให้ทุกคนได้ ดูได้ทำกันนะครับ เดี๋ยวจะพาตามพี่ พี่เปียกนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่ตามพี่เปียกไป ดูการ ใส่เบ็ดนะครับ <laughs>
คือก็ปูด้วยเลย โอ้
ได้บ่ไอเปียก
อืม คือตัวกับปูเนี่ยกูเลย ไว้ด้วยกันเด้อ
<laughs> อย่านี่ยัง <laughs> เบิดเหรอบ่
เออ
ใส่ใส่มาดนแล้ว
ว่าอ่านี่
บ่ของเจ้าได้หลายบ่
อันนี้คือที่โต
ใส่
อืม
โอ้นี่นะครับ ได้สี่ตัวปลาดุกมีแต่ปลาดุกเลย
อืม น้องอ่อนมีแต่ตัวใหญ่ครับ
บ่ อ๋อกูคือกันบ่ฟังนั่นนะ มั่วกับกูวะนะ <laughs> อันนี้ใส่เบ็ดตอนกลางวันนะครับก็คือตอนกลางคืนก็จะไม่ใส่นะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไร <laughs> สงสัยกลัวโควิดตอนกลางคืนนะครับ หรืออาจจะเป็นการล็อกดาวน์ก็ไม่รู้นะครับแต่ที่นี่นี่คือ ก็สามารถหาได้นะครับ นี่ ตรงนี้ของผมเนี่ยมันจะเป็นแบบ นาขั้นบันไดถ้าสังเกตสังเกตดีๆนะครับตรงนี้ จะเป็นนาขั้นบันได ฟินไหมล่ะครับ เสียงนกเสียงกบเสียงเขียด ผมทิ้งรองเท้าไปไหนวะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเป็นว่า เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาพาไปยามหลี่อีกนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราเรามาทำคลิป การใส่เบ็ดที่ทุ่งนากันดีกว่า ผมเห็นเมื่อกี้นี้ พี่พี่เขาใส่เบ็ดนี้ได้ ได้หลายตัวอยู่นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเนาะเราจะมาทำนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ไปแล้ว